สวัสดีครับคุณพ่อครับ เห็นคุณพ่อบอกว่า ให้ลองสังเกตตัวเองว่า ถ้าเราเป็นชาวพุทธที่ดีแล้วก็ เราจะไม่โต้เถียงกับใคร ขอให้คุณพ่อช่วยอธิบายด้วยครับ
เพราะคนบางคนเนี่ยนะ นับได้ว่าเป็นคนพาล คือไม่ยอมฟังเหตุผล ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเราพูดไปเนี่ยพูดคุยกับเขาประโยคสองประโยคเนี่ย เราก็รู้เลยว่า <coughs> เขาเป็นคนยังไง เหมือนอุปมาที่พระพุทธเจ้าท่านตรัส เรายืนอยู่ที่ฝั่งแม่น้ำเนี่ยนะ และเห็นปลาฮุบ เรารู้เลยว่าปลาตัวใหญ่หรือตัวเล็ก อย่างปลาหมอฮุบก็บุ้มบุ้มเราก็รู้แล้วเนี่ยมันปลาหมอตัวเล็ก แต่ว่าปลาสวายหรือว่า ปลาบึกเนี่ยมันฮุบทีเนี่ย โอ้โหเรารู้เลยนี่ไม่ใช่ปลาหมอแล้วปลาตัวใหญ่เพราะฉะนั้น ปัญญารู้ได้จากการสนทนา เราจะพูดกับคุยกับใครเนี่ยพอเขาพูดมาไม่กี่ประโยค เราจะรู้ได้เลยว่า คนคนนี้ มีความรู้แค่ไหน โดยเฉพาะอย่างยิ่งความรู้ทางธรรม ว่าเขามีความรู้แค่ไหนหรือว่าไม่มีความรู้อะไรเลย พูดตามๆเขาไป และพระอาจารย์ แจ่มจัตตสัลละเถระเนี่ยวัดมกุฏกษัตริย์ตอนเราเป็นนักเรียนในร้อยตอนนั้นน่ะ ไอ้นักเรียนในร้อยก็ชอบมุดรั้วเที่ยวมุดไปก็ พระวัดมงกุฎไง เพราะอีกด้านนึงมันกำแพงคอนกรีตอีกด้านหนึ่งรั้วสังกะสี ก็ งัดไอ้สังกะสีแล้วก็มุดไปเที่ยวกันกลางคืนอ่ะ แล้วก็ไปเจอพระท่านพระท่านก็สอนดีสอนธรรมะอะไรกัน ท่านบอกว่า พูดไปสองไผ่เบี้ยนิ่งเสียตำลึงทอง ใครมีปากอยากปูดก็พูดไปเรื่องอะไรก็ช่างอย่าฟังขานเราอย่าตอกก่อก้าวให้ร้าวราน ความรำคาญ ก็จะหายสบายใจ และพระผู้มีพระภาคเจ้าท่านตรัส ในสัมปชัญญะบัพ มหาสติปัฏฐานสูตร ทีฆนิกายมหาวรรค ตรงกับพระไตรปิฎกภาษาไทยฉบับมหามกุฏเล่มที่14หน้า209เนี่ยนะ มหาสติปัฏฐานสูตร ในสัมปชัญญะบัพพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัส ย่อมเป็นผู้ทำสัมปชัญญะ ในการเดินยืนนั่งหลับ ตื่นพูดและนิ่ง ทำสัมปชัญญะ ปะแปลว่าทั่วยาแปลว่ารู้ ปะยาเป็นปัญญารู้ทั่วรู้ชัด รู้แจ้งแทงตลอด เปลี่ยนยอเป็นชอก็เป็นปะชา สัมปชัญญะ ในการนิ่งย่อมทำสัมปชัญญะในการนิ่ง เพราะเรา ได้ยินเสียงใครพูดเขาไม่ถูกใจใช่ไหม เราก็พิจารณาเสียงได้ยินไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ ต่อล้อต่อเถียงไป เขาก็โมโห ไม่พอใจก็เป็นบาปเป็นกรรมมากขึ้นไปอีก เราก็พิจารณาตรงอาการนิ่งอาการนิ่งคือปากเรา ไม่ได้ไหววาจาเนี่ยไหวพูดอยู่เนี่ยคือปากไหวใช่ไหม แต่นิ่งคือริมฝีปากเนี่ยประกบกันอยู่เราก็พิจารณาตึง ตึงคืออาการที่ไม่ได้ไหวตรงข้ามกับไหวเนี่ยเขาเรียกตึง ตึงรู้ตึงไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ และ ตรงจุดเดียวกันที่มีสภาพตึงและรู้ตึงมันก็จะมีแข็ง แข็งและรู้แข็ง ฟันที่กัดกันอยู่ที่เราไม่ได้พูดมันก็มีแข็งรู้แข็ง เราก็พิจารณาลงไป แข็งรู้แข็ง ไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่เราเกิดดับ เนี่ยเขาเรียกนิ่งแบบพระอริยะคือเราไม่ต้องไป ต่อความยาวสาวความยืดอ่ะไม่มีประโยชน์อ่ะ เห็นในทีวีเนี่ย มองหน้าอะไร อันนั้นก็ไปอธิบายให้ฟังมองนู่นมองนี่เขาชกเลย ต่อยเลยนี่อย่างนี้เป็นต้นมันเกิดเรื่องเกิดราวกันเพราะว่า เขาเป็นชาวพุทธแต่เฉพาะในสมโนครัวไง แต่จิตใจ ไม่รู้จักศาสนาพุทธ แต่ก็ได้ชื่อว่าเป็นศาสนาพุทธซึ่งไม่ถูกต้อง ชาวพุทธเราจะต้อง มั่นคงในพระธรรมคำตรัสสอนตรัสว่าแม้มีโจรเอาเลื่อยมาเลื่อยอวัยวะน้อยใหญ่ของพวกเธอถ้าเธอยังโกรธไม่ชื่อว่าทำตามคำสอนของเราตถาคต